ปวดหัวข้างเดียวออกกระบอกตาออกขมับอันเนี้ยอันนี้เราอาจจะเป็นไมเกรนเทียมนะครับไมเกรนเทียมเนี่ยมันเกิดจากการที่กล้ามเนื้อกับกระดูกต้นคอเรามันไม่ดีเนาะมันก็เลยไปมีการกดหลอดเลือดกับเส้นประสาทเนี่ยมันจะทำให้ปวดร้าวขึ้นหัวปวดเข้าออกเบ้าตาได้ด้วย ส่วนใหญ่จะเกิดจากพฤติกรรมเนี่ยแหละครับพฤติกรรมล้วนๆเลยที่ทำให้เราเป็นนะครับเอาแก้กันทีละอันเลยนะครับถ้าฐานคอมันตึงเนี่ยมันปวดหัวใช่ไหมครับเอานิ้วโป้งเนี่ยไปกดตรงฐานคอตรงนี้อ่าพอกดสองข้างแล้วนะครับ กดให้มันปวดนิดๆแล้วก็เหงียนหน้าขึ้นครับเออเนี่ยครับโอ้มันจะตึงตรงฐานคอมากเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ผ่อนพอหายปวดนะครับก็เอาอีก กดปวดหนึ่งสองสามสี่ห้าเหงียนหน้าด้วยอ่าส่วนอันที่สองนะครับตรงบ่าเราเนี่ยตรงบ่าก็อย่าให้มันแข็งนะครับเอานิ้วนะครับสี่นิ้วเนี่ยจิกเข้าไปตรงบ่าเลยครับแค่มันปวดนิดๆเนี่ยก็พอแล้วนะเราก็ค่อยๆก้มหน้าลงครับเออกล้ามเนื้อมันจะโดนบีบขึ้นเรื่อยๆมันจะปวดครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเอามือกดตรงบ่าก้มหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าวิห้าครั้ง